สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Ragnarok เวอร์ชัน PC นะครับ ก็ตามที่เพื่อนๆอาจจะทราบกันแล้ว วันนี้ตัวเกมมีไข่ใหม่เข้ามาครับ เป็นเจ้าไข่ขาว Wisdom Scroll ซึ่งก็ต้องบอกว่ารอบนี้ถือว่าจัดหนักจัดเต็มมากครับ มีของในไข่หลายชิ้นมาก จนต้องแยกออกมาเป็น 2 เวอร์ชัน โดยเดี๋ยววันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ มาเปิดให้ดูสนุกๆครับ 3,000 บาท แต่ว่าก่อนอื่นเลยสำหรับใครที่สนใจจะเติมเงินแลกราคาถูก ราคาคุ้มสุดในตลาด ก็จะขอแนะนำร้าน Clever Pay เลยครับ อย่างไข่ที่จะเปิดวันนี้มูลค่าจริงๆมัน 3,000 บาทก็จริง แต่ว่าจริงๆเจก็เติมไม่ถึงนะครับ เพราะว่าได้ส่วนลดจากทางร้านเนี่ยเยอะมาก แล้วก็เกมอื่นๆนอกจากแล็กทางร้านก็รับเติมเหมือนกันนะครับ ก็ยังไงถ้าเกิดใครสนใจช่องทางการติดต่อก็ตามบนจอเลยครับ หรือว่าจะดูจากด้านล่างคลิปก็ได้ครับ เจมีแปะลิงก์ไว้ให้แล้ว ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่รายละเอียดของตัวไข่ต่ออีกสักนิดนึงละกันครับ ก็ตามที่บอกไปนะครับ มันจะแยกเป็น 2 เวอร์ชันรายละเอียดก็จะตามในจอเลย คือมันจะมีแบบ costume version กับ shadow version ซึ่งก็จะเป็นตามชื่อมันเลยครับ อัน costume ของที่ได้ก็จะเน้นเป็น costume อัน shadow ก็จะเป็น shadow เยอะหน่อย แล้วก็จะมีของ rare ๆบางชิ้นที่มันจะมีในทั้ง 2 ไข่ ส่วนตัวขยะนะครับ ก็ทั้ง 2 ใบเนี่ยเหมือนกันเลย โดยเดี๋ยวเจ๊ก็จะพาไปดูตัวที่เด่นๆแบบไวๆแล้วกันนะครับ อาจจะไม่ได้โชว์หมดนะ กลัวคลิปจะยาวไป ก็ตัวแรกนะครับ แน่นอนว่าเป็นใบสุ่มการ์ดบอสแบบ seal ครับสำหรับใครที่ไม่ทราบการ์ดบอสแบบ seal เนี่ยคือเอฟเฟกต์มันจะเป็นแบบเดียวกับตัวการ์ดบอสของมันเลยครับ แค่แบบพวกความแรงพวกเปอร์เซ็นต์ต่างๆเนี่ยลดลงมา อย่างตัว seal KD นะครับก็จะเป็นแบบในจอเลยลด delay 15%และถ้าหมวกเราบวก 15 ขึ้นไปเนี่ยก็เพิ่มอีก 5%ซึ่งถ้าเกิดถามว่าเทพไหมก็ต้องบอกว่าเทพมากครับ ถึงจะไม่เทพเท่าการ์ดบอสแต่ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่เรียกได้ว่าดีมากๆ แต่ว่าตัวนี้ก็ต้องหมายเหตุไว้นิดนึง คือเราดูคำบรรยายในซองการ์ดให้ดีๆนะครับ เหมือนแบบบอสบางตัวเนี่ยมันไม่ได้รวมเข้ามาด้วย ใครเล็งตัวไหนไว้ก็เช็คดูก่อนละกันครับ ถัดมานะครับก็มาดูเป็นพวกของเพิ่ม stat บ้าง ตัวแรกนะครับจะเป็นเจ้าปากโพลิงซานต้าฟ้าครับ อันนี้ก็ตรงไปตรงมา all stat เพิ่ม 2 Perfect Dodge เพิ่ม 2 ก็ถือว่าดีมากๆเลยครับ เพราะว่าอย่างปากเก่าเนี่ยที่มันบอก all stat 1 ใช่ไหมครับ อันนั้นเรายังว่าโอเคกันเลย อันนี้เป็น 2 ก็ยิ่งดีขึ้นไปอีก ถัดมานะครับ Zaha ดออันนี้ก็ถือว่าเป็นหมวกสายเวทอีกตัวหนึ่งครับที่ค่อนข้างดีเหมือนกัน คือตอนแรกนะครับมันจะมีเพิ่ม INT 3 M Defense 9 โจมตีเวท 10%ใส่ Undead แต่ที่เด็ดจริงๆ คือมันจะมีโอกาส 1.5%ครับ ที่เวลาเราโดน damage เวทหรือว่าโจมตีเวทเนี่ย แล้วจะกลายร่างเป็น White Lady ซึ่งระหว่างอยู่ในร่าง White Lady นะครับ ก็คือโหดมากครับ เราจะได้ M Attack 30 กับลด Fix Cast Time 0.08 วิ ต่อ 1 ขั้นการตีบวก แบบสมมุติเราตีได้สักบวก 7 เนี่ย เวลาแปลงร่างเนี่ย M Attack เพิ่มมา 210 เลยนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นส่วนตัวเจก็ว่าแอบใช้ยากหน่อยครับ เพราะว่าโอกาสในการออกเนี่ยเป็น 1.5%จากการโจมตีเวท แบบถ้าเราเก็บเลี้ยวทั่วไปตีมอนธรรมดาเนี่ยกว่าจะได้แปลงร่างเนี่ยส่วนใหญ่มอนน่าจะตายไปแล้ว ก็คือน่าจะเหมาะกับการสู้บอสหรือมอนที่มีเลือดเยอะๆมากกว่า ส่วนเวลาติดนะครับ อันนี้จะดูในสคริปต์ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน แต่มีดูจากอีกเว็บหนึ่งมาครับเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยติด 3 วินะครับ แล้วเดี๋ยวก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นไปตามขั้นของการตีบวก ถัดมานะครับก็จะเป็นโบอิซาเบลล่าครับ3สี ก็ถ้าเกิดเป็นสีน้ำตาลหรือว่าสีน้ำเงินเนี่ยใช้ใส่สู้คนได้อยู่ครับ มันจะมีแบบเพิ่มป้องกัน เพิ่มเลือด เพิ่ม damage ใส่มอนประเภทคนหรือว่ามอนขนาดกลาง ส่วนสีแดง อันนี้จะเหมาะกับคนที่อยากเล่น Attack Speed เยอะๆครับ เพราะที่บวก9เนี่ยได้เพิ่มมา 1 ถูกไหมครับ แล้วเดี๋ยวก็ค่อยๆเพิ่ม 1 ทุกๆการตีบวก 2 ขั้น แบบสมมุติใครตีได้สักบวก 13 เนี่ยครับ เพิ่มมา 3 Attack Speed เลยนะครับ ส่วนถัดมาเซต Shadow รอบนี้มี Shadow ดูดเลือด ดูด SP เข้ามาแล้วครับ ก็ฝั่งซ้ายนะครับ 3 ชิ้นเป็นดูดเลือด ส่วนฝั่งขวาครับดูด SP ถ้าเกิดเราใส่ครบหมดเนี่ย ก็กึ่งๆมี Light Word แปะเข้ามาในตัวอีกชิ้นหนึ่งเลยครับ อันนี้โดยรวมถือว่าดีอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะอย่างตัว Royal Guard Serve IRO เนี่ยเจมีใช้อยู่เหมือนกันครับ Shadow ดูดเลือด สุดท้ายนะครับจะเป็นพวกของสวยงาม พวก costume บ้าง เด่นๆก็จะมีแบบหมาขาวกับผ้าคลุมคาสะเข้ามาครับ ก็ถือว่าดูดีทั้ง 2 ชิ้นเลยนะครับ แต่ราคาก็น่าจะเอาเรื่องเหมือนกัน โอเคก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆเดี๋ยวเราไปเริ่มเปิดกันเลยดีกว่าครับ อ่ะก็เดี๋ยวเหมือนเดิมนะครับว่าเปิดที่ประจำของเรานะครับโบสถ์พอนเทล่าก็คลิปส่วนนี้จะอาจจะไม่ได้ตัดต่อนะครับยังไงถ้าเกิดพูดตะกุกตะกักไปบ้างก็ต้องขออภัย รอบนี้มาเจอคนไอ้นี่ด้วยครับมาเปิดพร้อมกันพอดี จะเป็นนี่นะครับคุณไซดี้กับคุณเบกิต้านะครับมาเปิดในโบสถ์พรเหมือนกันนะ เจอกันพอดีเขาทักเจด้วย ก็เดี๋ยวนะเขาบอกว่าเนี่ยเขาเปิดไป 30 แล้ว คนนี้บอก 50 แล้วเกลือหมดเลยจบละ <laughs> เรากำลังจะตามไปใช่ไหมแต่ก็ไม่เป็นไรครับ รอดูไป เดี๋ยวนะ ก็เหมือนเดิมนะครับ sit up เพิ่มดวงก่อน 1 2 3 4 5 ไป 70 ฟองนะครับ เอออันนี้เจเปิดเป็นไอ้นี่นะครับ เป็น costume นะ เพราะว่าอยากลุ้นไอ้ตัวหมาชิบะครับหมาสีขาว เอ๊ะ ไม่รู้ว่าเรียกว่าชิบะหรือเปล่าแต่เป็นหมาสีขาวอ่ะ ก็เป็นอันนี้ครับ 70 ฟอง ลุยนะครับ เหมือนเดิมนะ ทีละ 5 ฟอง 1 2 3 4 5 เอ้ยตะกี้เหมือนเห็นมี garment ขึ้นมาอันหนึ่งปะเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง อันนี้เจไม่ได้ดูซ้ายล่างจอนะครับ ไม่รู้ได้อะไรเหมือนกัน อันนี้เจเคลียร์ช่องแล้วนะ มันเป็นอะไรวะ scroll AGI นะครับ 20 อัน แล้วก็ pill box กล่องที่ภายในบรรจุ Battle Pill ไว้ เดี๋ยวเจกดทีนึงก่อน มันคืออะไรวะ Battle Pill เดี๋ยวนะ เออ ใช่แล้วมีผ้าคลุมอันนึง แล้วก็โอเคแค่นี้เนาะ Battle Pill 10 อัน ก็คือเดี๋ยวนะ ยาเม็ดตึ๊ดๆอันนี้เป็นคำบรรยายเฉยเนาะ เพิ่ม Attack กับ M Attack 5%เป็นเวลา 10 นาที โดยที่ MSP กับ SP ลดลง 3%ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เพิ่ม 5%ก็ถือว่าเยอะโอเคอยู่เนาะ แล้วก็ผลก็ไม่ได้ถึงกับสั้นไปเนาะ 10 นาที แต่ว่าทีนี้ครับมาลุ้นไอ้ตัวนี้กัน garment นะครับ 1 2 3โพอะไรวะ Mantle of Storm เป็นเสื้อคลุม <coughs> แบบหนึ่งนะครับ โทษที อันนี้อัดคลิปแล้วเนาะ วันนี้แบบเสียงแปลกๆนิดนึงนะ เหมือนแบบจะไม่ค่อยสบาย เสื้อคลุมสวมใส่ของปีศาจแห่งสายลม M Defense เพิ่ม 2 Max HP เพิ่ม 5% M Attack เพิ่ม 1%เพิ่มพลังโจมตีต่อศัตรูธาตุวิน 2%ก็กลางๆเนาะ ไม่ได้ถึงกับใส่ไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับว้าวอะไรเนาะ เออ ก็งานๆครับ อันนี้อาจจะพอขายได้แต่ไม่ค่อยแพงมั้งเจว่า ต่อนะครับไป เราต้อง sit up ทุกรอบเลยใช่ไหมเพราะรู้สึกว่าเวลา sit up แล้วเนี่ยของมันจะขึ้นง่ายเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไป1 2 3 4 5เอามานั่งเปิดได้ด้วยเหรอตอนแรกนึกว่านั่งเปิดไม่ได้ จบแล้วครับรอบนี้ยาล้วนเลยอ๋อดูจากสีฟ้าตรงนี้ก็ได้นี่ ก็จะเป็นนี่นะครับ Small Life Potion ยา Blessing Scroll AGI ไม่ได้ของสวมใส่นะ ต่อนะครับ1 2 3 4 5เอ้ยตะกี้เหมือนเห็นมีแว่นป่ะ ก็ได้พวก scroll AGI เหมือนเดิมใช่ไหมแล้วก็ มีแว่นโผล่มาอันนึง เจว่าเดี๋ยวเจกดช้าลงนิดนึงแล้วกันครับตะกี้ตัวเองยังดูไม่ทันเลยว่าได้อะไรบ้าง <laughs> โอเคนะ แว่นนะครับ โหเป็นแว่นอะไรวะ Hunter Glasses อันนี้ไม่มีรูใช่ปะไม่ใช่ costume ด้วยนี่ใช่ปะ เหมือนจะเป็นแว่นใส่ธรรมดาเลยครับใส่เท่ๆ ไหนดูซิเป็นหน้าอย่างเงี้ย <laughs> คือใส่เท่ๆนะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรมีพลังป้องกันนิดนึงปะ พลังป้องกันนิดนึงไม่มีรูไม่มีอะไรนะครับใส่เท่ๆไม่ได้ costume ด้วย ไปต่อนะครับเดี๋ยวนี้ถอดก่อนแล้วกัน1 2 3 4 5สรุปอันนี้คือเปิดไปเท่าไหร่นะ20ฟองใช่ไหมครับได้มา2ชิ้นแต่ว่าไม่ได้เป็นของ rare อะไรเนาะมี Mental Potion เหมือนเดิมนะครับ แต่มันถึงเวลาอันสมควรละเราเข้าไปห้องในกันดีกว่าครับ <laughs> รู้สึกยังไงห้องในก็ดวงดีกว่านะทุกรอบเลยไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ไปอันนี้มีคนมาเปิดตรงนี้ด้วยเอ๊ะหรือวันนี้เขามาแบบทำอาชีพเขาปกติ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ไปครับ1 2 3 4 5 จบละสูตรเรา sit up เสร็จแล้วเปิดไม่ได้ช่วยเลยนะ ก็จะเป็นยาล้วนๆอยู่นะครับ Blessing Mental อันนี้ถ้าเกิดสมมติเจเปิดได้เป็นของมันจะโชว์ตรงนี้ปะคือไม่ค่อยโอเคนะงั้นเราดูด้านล่างตรงนี้ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นแค่สีฟ้าบอกว่าเป็น sunglasses ไงแต่ไม่บอกว่าเป็นอะไรใช่ไหมบางทีแบบเจดูไม่ทันไงว่าได้อะไรบ้าง ต่อนะครับไป1 2 3 1 2 3 4 5 <laughs> จบละก็เป็นนี่นะครับพวกยาทั้งหลายเนาะ Blessing AG อะไรพวกนี้เอ้ยแต่ Blessing AG จริงๆถ้าเกิดสมมติได้มาเยอะๆเจว่าก็พอได้เอาไปใช้เก็บเวลขำๆได้อยู่นะพอได้อยู่ Small Life Potion เจก็มีใช้เหมือนกัน ไปนะครับ ครึ่งทางละ1 2 3 4 5 <laughs> จบแล้วนึกว่าจะได้ของสวมใส่ง่ายไงตอนแรกเราได้2ชิ้นนี้มาง่ายใช่ป่ะแต่หลังจากนั้นนี่คือแบบว่ายาล้วนๆเลย ไปครับต่อนะครับ ฮึบฮึบฮึบ1 2 3 4 5 <laughs> เรียบร้อยยาล้วนๆหรือว่าเรารอบนี้เราข้างนอกดวงดีกว่าเรากลับไปข้างนอกอีกรอบหนึ่งไหม กลับไปดีกว่าครับ ไม่ใช่ละ อ้าวสองคนตะกี้เข้าไปแล้วเหรอ <laughs> ไม่เป็นไรครับ มาตรงนี้เลยด้านหน้าหลวงพ่อ ฮึบพับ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 1 2 3 4 5 Blessing ไอ้นี่มารัวมากเลยอะ Blessing กับ AG มารัวมากเลย ใบหนึ่งมัน3นาทีปะ ไม่แน่ใจว่ากี่นาทีอะแต่ว่าแป๊บเดียวแต่ว่าได้ใช้ยาวๆเลยครับ ถ้าเกิดมีเป็น100ใบอย่างเงี้ยไม่ต้องให้พา buff ให้เลยอย่างงี้ แบบเผื่อเวลาไปใช้ตอนโซโล่คนเดียวอะไรเงี้ย ต่อนะครับ 1 2 3 4 5 เดี๋ยวนะ ตั้งแต่ฟองที่50ปะไม่ได้ของสวมใส่เพิ่มเลยอะ หยาบที่สุด20ฟองสุดท้าย ขอสักใบหนึ่งได้ไหมเอ้ไม่ใช่ขอสักชิ้นหนึ่งได้ไหมของสวมใส่เนี่ย ต่อนะครับ ไปพึบพับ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 1 2 3 4 5 เรียบร้อย เยี่ยมไปเลย มานะครับ ต่อนะครับ15ฟองสุดท้ายละ ได้โปรด ขอของสวมใส่สักชิ้นหนึ่งมา1 2 3 4 5เอ๊ะตะกี้มี scroll ใหม่ด้วยเหรอ มี adrenaline scroll ด้วยนะครับ แต่ว่าเพิ่งได้ใบแรกเลย แป๊บหนึ่งนะมันค้าง ก็เป็นใช้ adrenaline rush นะครับ AB เนาะ Mental ไอ้พวกนี้ยาพิว ยาพิวก็เป็นอันนี้นะ มันมีสุ่มอันอื่นไหม ไม่นะเจคิดว่าน่าจะมีอันนี้อันเดียวนี่แหละครับ ก็เป็นเพิ่ม Attack กับ Main Attack แล้วก็ลดพวกเลือดกับ SP เรา มาต่อนะครับ10ฟองสุดท้าย 1 2 3 4 5 เฮ้ย ได้ Accessory กับ Hat มาเลยครับ ติดกันเลยอะใช้ได้อยู่ไหนลองซิ ขอดีๆนะ Accessory โพ เฮ้ย อันนี้ที่เป็น All Status 2 นี่ครับ ก็ใช้ได้อยู่นะเจว่า น่าจะมีราคาอยู่แหละ เพราะว่า All Status 1มันยังพอมีราคาเลยใช่ไหม อันนี้เป็น2อะเนาะ แล้วก็หมวกนะครับ ฮึบโพ อันนี้คือหมวกอะไรวะ Hat of Girl ทุกๆการตีบวกอะไรเนี่ย ทุกๆการอัปเกรดบวก3คือหมายถึงว่าตีบวก3ขั้นนะครับ ได้ INT 2ก็คือตี6ได้4ตี9ได้6อย่างนี้ใช่ปะ แล้วก็ลดความเสียหายจากกึ่งมนุษย์ 7% ก็เหมือนดูไม่แย่นะ แต่ก็ดูไม่ได้โกงมากใช่ไหมแค่แบบพอได้อะไรเงี้ยครับ ไป5ฟองสุดท้าย ขอแบบอย่างนี้สักรอบหนึ่งได้ไหมแบบ5ฟองออก2ชิ้นเนี่ย1 2 3 4 5เรียบร้อย <laughs> ปิดแบบรวดเร็วนะครับ Blessing มา4อันเลยอ่ะอ๋อแล้วก็มี Red Booster ด้วยนะครับ Red Booster ก็โอเคอยู่ครับ เป็นยาปั๊มที่พอมีราคาหน่อย มีราคาสูงกว่าพวกแบบ Small Life Potion พวก Mental อะไรพวกนี้เนาะ โอเคก็จะเป็นตามนี้นะครับ ETC ไม่มีเหมือนเดิมเนาะของได้4ชิ้นตามนี้ แล้วก็นี้ได้ตามนี้ครับ ก็คิดว่าน่าจะมีแค่เท่านี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ ก็ถ้าเกิดถูกใจยังไง ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม
วิ่งไปยังพรุ่งนี้ ไม่ว่าที่ที่ไปลับลายาวนาน และแห่งที่พูดเหยียบลงไป ทุกเรื่องราวจะช่วยให้เรามุ่งก้าวเดินไป You gotta face the world.